ทฤษฎีสมองไหล จาจาบิงคือซิธลอร์ดผู้ซ่อนเร้น นับตั้งแต่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Star Wars Episode 1 The Phantom Menace จาจาบิง เอเลี่ยนครึ่งบกครึ่งน้ำ ผู้มีท่าทางตลกขบขัน ก็กลายเป็นตัวละครที่สร้างความขัดแย้ง และถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคนหนึ่ง ในหมู่แฟนๆ Star Wars อย่างไรก็ตาม เบื้องหลังการแสดงออกที่ดูงุ่มง่ามและไร้สติ กลับมีทฤษฎีสุดฉาวที่น่าสนใจเกิดขึ้น นั่นก็คือทฤษฎีที่เชื่อว่าจาจาบิงไม่ได้เป็นเพียงตัวละครตลก แต่แท้จริงแล้วคือวายร้ายผู้มากฝีมือ เป็นถึงซิธลอร์ดที่ซ่อนเร้นตัวตนมาโดยตลอด โอ้โหกาวเกิน หัวใจสำคัญของทฤษฎีดาร์ธจาจา คือความเชื่อที่ว่าความเงอะงะและความไร้ความสามารถของจาจานั้น ดูเกินจริงจนน่าสงสัย มันอาจจะเป็นฉากบังหน้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับซิธที่ต้องการแทรกซึมเข้าไปในสาธารณรัฐ โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าตัวตลกเช่นเขาจะเป็นภัยคุกคาม แม้แต่เจไดผู้เฉียวฉลาดอย่างควายกอนจิน ก็ยังมองข้ามจาจาว่าเป็นคนไม่ฉลาด ในขณะที่โอบิวันถึงกับเรียกเขาว่าสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชซึ่งความงุ่มง่ามที่ดูเกินจริงนี่เอง อาจเป็นข้อแก้ตัวที่หนักแน่นที่สุดในการซ่อนตัวตนที่แท้จริง เช่นเดียวกันกับที่พาลพาทีนสามารถซ่อนความชั่วร้ายภายใต้หน้ากากแห่งความเมตตามานานหลายปี และปฏิบัติการอยู่ใต้จมูกของกลุ่มเจไดมาโดยตลอด โดยหากลองพิจารณาจากการต่อสู้ของจาจา ในยุทธการนาบู แม้ว่าเขาจะดูเงอะงะและสับสน แต่ทุกอย่างกลับลงเอยด้วยผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าทฤษฎีนี้จะฟังดูน่าเหลือเชื่อ และขัดแย้งกับภาพลักษณ์ที่ตัวละครถูกนำเสนอ แต่หลักฐานสนับสนุนที่น่าสนใจหลายประการ ก็ทำให้ทฤษฎีนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียง และถูกพูดถึงในหมู่แฟนๆของ Star Wars อย่างต่อเนื่อง ความเงอะงะที่ดูเป็นการแสดง ท่าทางที่อาจซ่อนทักษะพลัง และการก้าวขึ้นสู่อำนาจทางการเมืองอย่างรวดเร็ว ล้วนเป็นปริศนาที่ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า แท้จริงแล้วจาจาบิงอาจไม่ใช่แค่ตัวตลกโง่ๆแต่เป็นศิษย์ซิธลอร์ดที่ซ่อนตัวตนอยู่เบื้องหลังหน้ากากแห่งความไร้เดียงสาหรือไม่ ก็คงจะไม่อะนะ ฟังเอาขำๆก็พอนะ